สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับติ้งในซองไทยกะลอมน้องอูเนาะซึ่งที่ว่าเห็น <laughs> เห็นนุ่งเสื้อหน้าๆนี่เพราะว่าเราขี่รถมาแต่อันทางใต้มาเนาะเพราะว่าอันนี้เรามาแวะลิ้นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นี่เนาะอันอันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งขึ้นกับอันโตอันเมืองนอนพาแค่นอนพาเนาะส่วนหลายก็คนต่างประเทศจะเข้ามาเนาะเป็นประเทศอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องต่างชาติเข้ามาเขาเจ้าก็จะมาเที่ยวบ่นี้เนาะจะเป็นอ่าโอกาสแบบว่าหรือว่าบุญปีใหม่บ่หรือว่าช่วงพักแรงเนาะอันนี้เป็น อ่าสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวเนาะเอ่ออันนี้ถ้าผู้ใดไกลไปไกลมาก็สามารถมาเที่ยวได้เนาะก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองล้อมพานและทีนี้ก็ขึ้นกับตัวเมืองล้อมพาแขวงล้อมพาเนาะสถานที่ท่องเที่ยวก็คือภูเพชรภูคำเนาะข้างในก็จะมีอันสวนสัตว์แล้วก็จะมีสระลอยน้ำแล้วก็จะมีน้ำตกตาดก็มีหลายสถานที่ให้เราท่องเที่ยวเนาะจั่งใดเราเข้าไปเลยเนาะวันนี้เป็นอันบ่อนที่ว่าอันเอ่อนักท่องเที่ยวเนาะเขาเจ้ามาเนาะก็จะเป็นบ่อนอัน เส้นเส้นตัวนี้เป็นขัวอูที่ว่าขี่สลิงฟากน้ำเนาะขี่สลิงฟากน้ำแล้วก็มาออกฟากนี้เนาะพี่น้องมีขัวอูนี่นี่ก็บ่เคยขี่เทื่อเนาะบ่กล้าขี่พี่น้องมันสูงเกินเนาะโอ้รู้สึกพุ่นแหละที่ว่าไป อันนี้ก็จะเป็นบ่อนบ่อนลิ้นทำอิฐเนาะที่ว่าเขาเข้ามาในภูอ่าเข้ามาในภูเพชรภูคำเนาะเป็นบ่อนที่ว่าอันขัวอูจั่งซี้เด้วิวก็งามเนาะพี่น้องวิวงามแรงถ้าพี่น้องอ่า ท่านใดเนาะที่ว่าได้ไปไกลมาแวะก็บ่อนที่ท่องเที่ยวที่อ่าอ่ามีเครื่องเล่นหลายแล้วก็มีบ่อนให้เที่ยวหลายก็น่าจะแม่นบ่อนนี้แหละพี่น้องส่วนอยู่ทางลุ่มนี้ก็จะเป็นอันเขาเจ้าปลูกประเภทอันหมากไม้เนาะเป็นประเภทหมากเกี้ยงหนองน้ำตัวนี้แม่น
อันนี้บ่แม่นสะพานไม้ไผ่อะ
เอ่อ มาจาก ทางเทิงพู้นเนาะทางเทิงแม่นเขาเจ้าจะลัดเฮ็ดเป็นน้ำตกตาดเนาะพี่น้องให้เราไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งทางในพู้นต่อเนาะอันนี้เป็นบ่อนทำอิฐที่ว่าเราเข้ามา
สะพานบุญเด้อ
ถ่ายแล้ว
อืมพี่น้อง
น้องติงเพิ่นไปชิมแล้วมักเชอรี่
มักนี่มักเชอรี่เนาะ
แม่นน่ะมักเชอรี่อะ
แม่นๆ
มักซิรี
โอ้แซ่บให้ใจซิมเบบี้ให้ซิม
โอเค โอ้ยไปชิมเบิ่งดูจับมาชิมเบิ่งดูเป็นจั่งใด
เบิ่งก่อนสิเข้าไปในดอกพี่น้อง
อ่าชิมมันกันเด้อมักเชอรี่นี่
ย่างเอาลักกินมักใหม่เด้อพอแล้วเด้อภูเพชรภูคำพี่น้องเนาะมี
ก่อน
โอ
ผู้สาวจอด้ทัน
ยเชอรี่โอ้นี่คือหวานแฮง
พอแล้ว
สาวเจ็ดปีพี่น้อง
พอแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นจังได
อือ
พอแล้ว
ขนาด
ในมันมีซ้ำในมันมีซ้ำแก่นอ้าย
มีรถไฮเซาพร้อมพี่น้องเนาะพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่คันแสนซาวตัวน้อยเจ็ดสิบไปรอบหนึงพี่น้องเนาะเออแต่ว่าพวกเราสิย่างเอาพี่น้องบ่มีเงิน
อ่า
เอา แฟนสาว
เข้ามาก็คุ้มค่าได้กินผลไม้สองชนิดเนาะ
จะย่างเอาเนาะ
มักซิดากับมักเชอรี่เนาะพี่น้อง
ถ้าได้ชิมมักเชอรี่แล้ว
อ้าวคุกกี้บ่ได้ชิมด้วยวะ
เป็นต้นนี้มักเชอ
ไปข้างใน
ส้ม
รี่เนาะ
ในในมันมีอันเกนน้อยสามอัน
อืมอย่าลืมเอาติดแถวไปปลูกเด้อ
เอ้า
แล้วเราจะไปอันเที่ยวทาง
แม่น แม่นน้องน้องสินำเที่ยวติ
เอาที่นำเที่ยววะ
เราจะไปอันโซนนั้นเนาะ
อ๋อ
เราอยู่หั่น
ย่านย่านลงเนาะ
ตรงร้านอาหารมันจะมีพนักงานเราอยู่หั่นเด้พี่น้องเป็นมีป้ายว่าฮอตแล้วฮอตแล้วเนาะภูเพชรภูเขาเขาจะไปโซนนี้เนาะโซนนี้จะเป็นอัน
ยันยันลง เนาะ ฮอดแล้วภูเพชรภูคำอ๋อ
อ่าบอนที่ไปเที่ยวอันสวนสัตว์เนาะแล้วส่วนโซนนี้มันจะลงไปบอนอัน
อ๋อ
อาบน้ำแล้วก็อันบอนอันสวนอาหารแล้วก็สวนดอกไม้เนาะ
อ๋อทางนี้สวนอาหารมากมายอาบน้ำทางพุ่น
อ๋อ
แม่น
สวนสัตว์
นี่เราจะไปเที่ยวกัน ทางนี้ก่อน
อีกบ่
เราเดินออกตก
เด้อพี่น้อง
เอาเป็นว่ามานำน้องติงบ่
อืม
สวยงามอีหลี
จำเป็นต้องมีไกด์
สมกับว่า
ติงมาได้เทื่อละ
ภูเพชรภูคำเนาะ
ต้องเธอต้องเธอมี
สองเทื่อละเออพาไปซั่น ทางไป
มีหยังแด่ภูเพชรภูคำ
ฟาร์มม้า โอ้มีขี่ม้าวะ
อ๋อ
ครูคิวว่าสิเอาสไปเดอร์แมนมานำ
เออมีสไปเดอร์แมนนะเมื่อนำอะ
โอ้เมื่อให้ลูกว่า เอาถ่ายให้ลูกเบิ่งก่อน ลูกมักชอบ
โอ้สไปเดอร์แมนมี
โอ้หมายถึง
ทางไป
กลายไปนี่ก็จะเป็นอัน
ฟาร์มม้าเนาะนี่เนาะ
อ๋อสวนสัตว์เนาะพี่น้อง
ไปฟาร์มไปฟาร์มม้าขี่ม้าได้
เนี่ยน้ำตก
ม้าได้
อันนี้เป็นน้ำอันนี้บ่อน้ำตกตาดนะ ตัวนี้เป็นน้ำตกตาด เราเป็นบ่อน้ำตกตาดเนาะ อันนี้น้ำตกตาดเราเข้าโค
โอเคแล้วนะเป็นสาม
สร้างขึ้นเอง โซนลุ่มๆคุณพี่น้องเนาะจะเป็นอันบอนพระเจ้าอ่าให้ลูกให้ลูกให้หลานลิ้นน้ำเที่ยวนี้แล้วก็จะมีเหือให้ขี่แล้วก็พ่อแม่ก็จะนั่งกินข้าวกินน้ำเฝ้าลูกแคมน้ำ
โอ้น้ำตกตา ผมก็แบบ
นี่
อ๋อเฮิร์นพักเนาะเป็นบอสหาอาหารเนาะเนาะ
โซนตัวนี้มันจะเป็นอันไว้ให้บอนอันอ่าไว้ถ่ายรูปเนาะไว้นั่นนักท่องเที่ยวเข้ามาจะไว้ถ่ายรูปส่วนส่วนทางดุมมันจะไว้จัดงานปาร์ตี้อิหยังจั่งซี้ประมาณนี้แหละ
ตัวนั้นมันบ่แม่นบ้านพักว่ะ
แม่น เป็นโฮมสเตย์เนาะ
อันนั้นไปถ่ายรูปได้วะดาวหั่น
ได้
เคยเห็นเจ้าถ่ายรูปได้เนาะ
แม่นๆ
โอ้ผมเป็นดาวนะตัว
แคมป์โอ้มาตั้งแคมป์ได้ เขาจะมาตั้งแคมป์ที่นี่ปะติง
นี่เป็นอากาศยามแลงเนาะสี่โมงฮะ
ติง เขาจะมาตั้งแคมป์ที่นี่ปะ
อ่าตั้งได้ตอนคืนเพื่อจะเข้ามาลิ้นน่ะอันที่เป็นพวกอันแขกต่าง
อ๋อ
ต่างแข้งเนาะเขาเจ้ามาลิ้นเนี่ยนอน อันนี้จะเป็นอ่าบอนที่พักสัตว์
เป็นแบบประมาณโฮมสเตย์เนาะ
โฮมสเตย์อ่าเป็นโฮมสเตย์ แล้วก็อยากปิกนิกอีกก็ปิกนิกปิกปิกนิกอยู่ห้องเลย
โฮมสเตย์พักผ่อนเนาะ ปิกนิกอ่าสนามหญ้าเลย
อืมในที่ก็
หญ้าแท้เนาะหญ้าเทียมอ่ะ
หญ้าแท้
เอาเสาครึ่งกลางก็แม่นมันโดกหรอวะ
ก็ดูอ่ะ
อันนี้ก็เป็นทีเด็ดในบอนถ่ายรูปเลยพี่น้อง
เป็นได้
ว้า
ตัวนี้นะ
ว
เป็นดาวเนาะ
เป็นได้บ่
ในที่สุดเราก็ฮอดดาว
ถ่ายรูปเลย
โอ้ยในที่สุดหอดดาวดวงหนึ่งเนาะดาวยัง
ดาวอังคาร
แม่น ตลอดชีวิตสาวแปดปีคืออยากเด็ดดาวให้น้อง
โอ้
ก็ร้อน
<laughs> มื้อนี้มาฮอดดาว
เด็ดเลย
ได้เห็นดาวเดียวนี่เด้อพี่น้อง
เย่เย่เย่ฮอดดาวแล้ว
ตัวนี้ก็วิวงามขนาดเนาะพี่น้อง วิวงาม
อยากคว้าเทิงดาวดวงหนึ่งกันนะเนาะ
เหมาะกับอ่าบรรยากาศที่ว่าตอนแลงเนาะตื่นตอนแลงนี้คือเขากางออกมา
มุมดาวเนาะ
อากาศสดชื่นตอนเช้าก็คือกันเนาะ
ติงติงติงพอหูข้อมูลบ่สมมุติว่ามาพักคืนหนึ่งเท่าใดอันนี้
อ๋อ อันนี้น้องก็ตอนน้องมานี้เขาเจ้ายังสร้างบ่ทันแล้วเทื่อ
อ๋อ
อ๋อ
หลายหลายปีเติบ
เอ้นี่สวนยางนะ
บ่ฮู้ว่าคืนหนึ่งเท่าใดเนาะ
พักคืน
น่า
แต่ว่า
หนึ่งเท่าได้นะนี่
จะมีอันป้ายเพิ่นเขียน
ถ้ามีพนักงานเราถามน่าจะรู้ว่ามาพักอยู่ที่นี่คืนหนึ่งเท่าใดพี่น้อง
อ๋อ ก็อยากมาพักได้จักคืนเนาะ
ถ้าพักมื้อคืนเนาะพี่น้องก็จะสามารถมานั่งกินกาแฟอยู่อันระเบียงหั้นได้แล้วก็เบิ่งผู้สาวล้มกันอยู่กลางเดิน
อ่า เบิ่ง ชมวิวชมวิวนี่ยังเดินยาโดยเฉพาะนะนะ
เนาะผจญภัยเฮ้อ
ตัวนี้จะเป็นอันแยกเนาะเขาเจ้าจะมีป้ายให้เลยเนาะว่า
ข้ามขึ้นสลิง
อ่า โซนใดไปทางใดหั้นน่ะเนาะ
อู้
โอ๊ย อ้ายอ้าย
โอ้ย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 อยาได้อยาได้
ตัวนี้มีป้ายบอกทางพี่น้องนี่
จะไปเล่นสวนสัตว์ม่วนๆน่ะจิจิกัดมาหิน
แม่น
ข้ามขึ้นสลิงไปทาง
บ่ได้นะ
ตัวนี้จะมีฟาร์มม้าแล้วก็ฟาร์มขึ้นสลิงเนาะ
ว่า
ขึ้นสลิง
ฟาร์มขึ้นสลิงแม่น
ปลาเนาะผจญภัย
จะแม่นอันโตเส้นที่
ติ้ง
ไป
บ่อนอัน
ติ้ง
ที่นี่เหรอ
โดย
ปลาเนาะผจญภัยมันจะได้ว่า
ฟาร์มน้องผจญภัย
ฟาร์มม้าฟาร์มน้อ
โอ้ อันนี้น้องน้องบ่เคยเข้าไป
ผจญภัย
ตัวบ่อนอัน
ฟาร์มมา
ข้ามขึ้นสลิง
ฟาร์มหมาไส
เป็นนี้ว่าฟาร์มมา
ไปทางนี้ไปทางนี้
ฟาร์มหมาไปนั่น
ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งฟาร์มมามีหมาจักโต
ไปเบิ่งฟาร์ม เบิ่งฟาร์มหมามีหมาจักโตเนาะ
กว้างเติบเนาะพี่น้องเนาะใช้เวลา
โดน
โละประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นแหละจึงจะ
โฮมสเตย์
ทัวร์หมดเนาะพี่น้อง
เป็นโฮมสเตย์อ่า
โฮมสเตย์ตัวนี้แม่น ตัวนั้นแม่นติ้งมาแม่นเขาเจ้ายัง
นักท่องเที่ยวต้องจ่าย
แม่น
อัน
เนาะนี่เนาะ
เบิดเลยพี่น้องเนาะเขาเจ้าสิแม่น
สร้างบ่ทันแล้วเนาะกำลังอ๋อเฮ็ดโครงร่าง
อ๋อ
โครงโครงเหล็กหั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว
อืม
เที่ยว
หมดแล้วเนาะ
มาส่งครับพี่น้อง
อยากรู้คือกันว่าคืนหนึ่งเท่าใดพี่น้อง
อ๋อ
ทางใดที่
และเป็นธรรมชาติบ้านๆที่สุด
เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิพาเยี่ยมใน
ประหยัดเออ
เลยพี่น้อง
ประตูเขาคือไฮเทคขนาดพี่น้องเนาะ
ได้ โอ้สุดยอด
แล้วก็มีมีไอ้ตัวน้อยมาต้อนรับเรา
แล้วเนาะ
ครับพร้อมห้อง
ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะโฮมสเตย์เอาไว้ให้แขกอ่าต่างบ้านต่างเมืองเนาะหรือว่าผู้ใดอยากมาพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็มา แต่ว่าติ้งยังบ่ทันรู้ราคาเทื่อเนาะเพราะว่าตอนมาทำอิฐแม่นเขาเจ้าสร้างบ่แล้วเดี๋ยวนี้เขาเจ้าสร้างแล้วก็บ่รู้ราคาเนาะพนักงานบ่ได้มานำเด้เนาะก็มีหลายหลังเติบพี่น้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลังเนาะทั้งหมดแม่นเจ็ดหลังเนาะโฮมสเตย์ราคาก็อาจจะค่อนข้างสูงเลยเพราะว่ามันเป็นวิวที่แบบคักที่สุดเลยพี่น้องทางลุ่มจะเป็นสวนแบบว่าให้ปิกนิกเลยนะอ่าทางเทิงนี้เพิ่นก็จะปลูกประเภทอ่าต้นไม้เนาะต้นไม้แล้วก็หมากไม้นิดนึงจะมีกล้วยด้วยพี่น้องกล้วย
บ่มีคนหรอติเขาเจ้ากลับมาแล้ว
แม่น เพราะว่าตอนแลงเราเข้าเข้ามานี่น่าจะมาประมาณเก้าโมงแล้วก็ลิ้น
อ๋อ
พอแดดร้อนแล้วก็ลิ้น ลิ้นน้ำลิ้นในแล้วก็กลับ
อ๋อเขาเจ้ายังเห็นบ่ทันแล้วเด้ เจ้ากำลังวางท่อไฟ
เด้พี่น้อง วิวงาม ก็เป็นที่พักบ่อนหนึ่งน่าสนใจเนาะ มันจะได้จะป้ายนี่ป้ายบอกนี่เนาะมันสนามม้าไปซื่อๆเลยไอ้คิว
อ๋อ
ไปซื้อเขานี่เนาะ
ขายอาหารสัตว์
โอ้เด้พี่น้องจะให้เบิ่งได้ๆซ้ำนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เข้าอยู่บ่
เด้งเข้าไปเยอะ
หึใจ <laughs> บ่ว่า
เย็บได้ก็ติเย็บบ่ได้ติได้อะ
ได้ ได้
คันคันเย็บน้องเย็บขึ้นมาแล้วฟันอันนั้นนึงเขานะ
เด้พี่น้องเนาะบรรยากาศคักแฮงว้าว วิวสุดยอดเลย
แต่มันนอนจะคืนหนึ่ง แต่ว่าหนาวแท้ๆ
ได้มาพักคืนหนึ่งก็คือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> วิวงามเด้บ่อนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนาะบ่อนดาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นโซนไว้ให้ปิกนิกกลางคืนเด้พี่น้อง
เป็นแค่อาหาร
คักแฮง แล้วเราเอาเต็นท์เอาหยังมานอนกลางคืนก็ต่อแฮงเนาะ
มีโลกมา
นี่เป็นโซนไอ้สัตว์เนาะ
มีมี
เด้พี่น้องเห็นแล้ว
โป๊บมันยังโป๊บ
มีมี มีมีโป้ม
ยาย่ามีมีอ๋อชื่อของมัน
อ๋
มีมีมีโอ้
อ
ตัวยังนี่ตัวมีป่ะ
ตัวมี
เด้พี่น้องดำๆเลย
โอ้พี่น้องนี่เป็นตัวมีเนาะนี่
อ้าวซอหายาก
ห้าก็เห็น
งามเนาะ
ที่สุดเนาะ
โอ
โอ้
้
อุ้ยห้า
ยหลายตัวได้อยู่เทิงคนเองน่ะ
สอ โอ้สอหายากที่สุดพี่น้อง
สามโต ทั้งหมดสามโตเนาะพี่น้องได้อยู่ถึงพุ่นเด้
ทั้งหมดมีสามตัวพี่น้อง
ไอ้ดำ
ไก่ก็สอหายากอยู่ติ
ไอ้ดำอยู่ตรงกลาง
มีเนาะแม่น่ะมีอันนี้
แม่นนะ
มีแม่นเหรอ
เอ้ามีคือเป็น
มีโปม
มีโปมมาสิล่ะ
ตัวอ่าสัตว์
เด้พี่น้อง
อ่าบ้านเราเขาเอิ้นมีหางคอดนั่น
มีหางคอดว่ะ
มีหางขอเฮา
มีมีหางหอครับ
เฮาเอิ้นมีเจ้าเอิ้นได้กุ๊กกุ๊กกุ๊กว่ะ
บ่ฮู้เด้อ
อันนี้จะเป็นอัน
บ่รู้จักว่า
น่าจะเป็นบ่อนกินดื่มร้านกินดื่มเก่าเนาะที่เขาเจ้าอ่ากำลังอีปรับปรุงเอ๊ะน่าจะเฮ็ดแบบโหมดใหม่เนาะ
ไฟฟ้า โอ้นั่นเหรอ
เออนี่
ไก่
ตาแดงๆหั่นแล้วนี่มันไก่ตอกกับนกยุง
โอ้ย
เอานกยูงนี่เฮาอยากเห็นมันมันคือปีกก็เฮ็ดจังได๋
เวลามันมีตัวผู้ตัวอื่นที่ต่าง
นกยูงเนาะพี่น้อง
เนาะมันจะมันมันจะพึ่งแบบโซ่กัน
อ๋อ
เวลามันตัวการผสมพันธุ์นำตัวเมบ่โซ่ความงามให้ตัวเมเห็นนะ
อ๋อสามตัวแล้วนกยูงเนาะ
งามแฮงพี่น้อง
อันนี้บ่มีตัวเมนี่
สามตัว
อันนี้ตัวผู้อะ
เออตัวเมตัวเดียว
หูจะได้ไหมตัวแม่
เนี่ยตัวเมจะเป็นสีมนๆอันนี้
อ๋อโอ้ตัวแม่งามนั่นล่ะ
โอ้ยพี่น้องต้นมักซิดาอีกแล้ว
เด้ตัวนี้สีขาว
<laughs> เมื่อกี้ติ้งเข้ามาเนาะเลยบิดมักซิดานิดนึงกินเนี่ยหิวข้าวแฮง
นี่นี่นกยุงสีขาว
เด้อันนี้มันนกยูงสีขาวฮ้อนงามเนาะโอ้ยฮ้อนฮ้อนคืออันเห็ดนั่นแหละ
เอ้า
สองโตพี่น้องซื้อมันพี่น้องอันนี้อยู่ไสนี่นะ
ซาคริส
โอ้นี่ก็ไม่ใหญ่
ที่ไรอ๋อเจ้าเฮ็ดเป็นครูเป็นครูเลย
อ๋อ อยู่นี่สองตัว
งามไหมเนาะ
อืม
กุ๊ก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 
มันงาม
บ่เอิ้นกูว่าติเขาเอิ้นจังไดว่าเอิ้นว่าอยู่
<laughs> จังหวะบ่เคยเอิ้นจักเทื่อนี่
นกสันนิษฐาน
โอ้นกเนาะเป็นคู่เป็นคู่
อันนี้แม่นนกกางแกนะพี่น้อง อยู่ฝั่งอัน เอ่อ ไทยเราน่าจะมีหลายเนาะนกกางแกเนาะ น่ารักแรงพี่น้อง ตัวสีขาวล้วนเนาะ มันกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ ว่าอยู่นี่หั้นบ่ได้ซื้อหยังมาให้ อ่า อ่า จำพวกอันนั้นซ้ำเนาะ เพราะเขาเจ้าบ่ขาย โอ๊ย ลิง
อืม
โอ้ กินมะฮุ่ง ลิง กินมะฮุ่งสุก
อยาก อยากเห็นเสื้อสุดให้จะได้
<laughs> อายเพิ่นเหรอ <laughs> อาย <laughs> อาย บ่ให้ถ่ายพี่น้อง แล่นหนีละ อ๋อ นี่แหละ มา ไอ้คิวได้มาน่ะ จะขี่บ่ มามีสองตัวเนาะพี่น้อง จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวอยู่เนาะ ทางลุ่มหั้นเพิ่น อ่า เจ้าของ เจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นกำลังปรับปรุงเนาะ เพิ่นน่าจะเฮ็ดอัน เอ่อ บ่อนอันปลูกอันประเภทหมากไม้บ่หรือว่าจั่งใดหั้นน่ะ เพราะว่ากำลังเทเพียง
เออในที่สุดเราก็เห็นม้าครั้งหนึ่งในชีวิต
เคย ติ้งเคยมาเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าจับจับได้แต่ว่าบ่
มาดี
บ่กล้าขี่
โอ้ยานยาน
โอ้ ตัวใหญ่แท้
ที่ว่ามันยากเสียวสุดท้าย
ตุ้ยแห้งพี่น้อง ป๊าดโธ่ ขาต่ำแท้
โอ้ยบ่เคยเห็นหมาตัวเป็นๆบ่เคยเห็นหมาเป็นๆไกลเป็นๆไกลๆนั่นนี่จักเทื่อ
มันมันกินยังไงเนี่ย กิน มาพุ่ง มาหุง
จับได้บ่
จำได้บ่เป็นหยัง
ว่าจะนี่เต็มมาเหรอป้าตัวดีแท้
<laughs> อืม
โอ้คักเนาะ
ตุ้ยดี ตุ้ยดัก
เว้ยเอามานี่เวลาไปอยู่ทางกลมันมันมันเต้บ่
บ่เคยเห็นหมาบ่เคยสัมผัสหมาจักเทื่อ
แต่ว่ามันบ่เตะแต่ว่าบ่ให้มันไปว่าเฮาป้องกันได้นะ
โอ้
อ๋อ
เขาบ่เคยได้สัมผัสหมาบ่เคยได้เห็นหมาตัวเป็นๆแบบนี้จักเทื่อ
มีจักตัวมาอยู่นี่
เห็นเทื่อเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มีแต่สองตัว
สองตัวตัวนี้กับตัวแดงหั่น
อ่าเบิ่งนำกัน กินเด้อตัวเทิงอะ
โดยแม่นแล้ว
แต่ว่า
อืมตัวเทิงอ่ะโอ้ตัวเทิงเนาะ
เอา เอามาเลี้ยงอยู่พี้ได้จักปีแล้ว
น่าจะประมาณสามปีนั่นแหละ
อ๋อ
เอาปีแล้ว ข่อยบ่กล้าขี่เดียวข่อยสิบอกลูกชายข่อยมาขี่กัน
บ่บ่กล้า
<laughs> ย้านมัน ย้านมันดีดใส่
บ่กล้าขี่ย้านมัน
บ่เป็นหยัง
ย้านมันโดด
อืม
คือดา
มามาเดี๋ยวตัวนี้มาเลยบอกมาเลย
โอ้ มีสวนยางเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
เด้ด้วยเออมันมีด้วยกิน
โอ้ นี่เป็นสวนยางว่าซี้เนาะ
เขาต้องเอาหมีให้กินนะ
มักมีแดงกินใหม่เม็ดใหม่ใหม่ได้นะกิน
อันนี้เอิ้น เอิ้นว่าหยังเกาะ
กวาง
นี่เพิ่นเอิ้นว่าตะกวาง
โอ้มีข้าวสั้นข้าวยาวเลยเนาะ
ตาลาย
ข้าวสั้นเป็นตัวแม่ว่ะ
เขาสอนมันต้นน้อย
น่ะ
เขาสั่นมันตัวน้อย
<laughs> บ่เคยเห็น หากะเห็นครั้งแรกนี่แหละ
ครั้งแรกในชีวิตเขากำลังหลอก
โอ้ย หูงามขนาดข้าวก็งาม โอ้เอ้าอยู่ในนี้บ่ได้ปาดยางเลยเนาะ
บ่เขาตั้งชื่อแล้วเขาเขาเฮ็ดเป็นแบบธรรมศาสตร์บ่ให้บ่ปาดบ่นั่น
เอาอยาก
มีแต่
อ๋อ
เห็นเสือบ่เมีย
มีแต่ต้นนั้นเขาปาดนะต้นนี้เขาบ่ปาด
เสื้อเสื้อนะเขาเจ้าเจ้าเจ้าออก
เสือบ่มี
บ่เมีย
เสือเขาเอาบ่มาให้
บ่อ๋ออู้ตัวนั้นเขายาวแท้
อ๋อ
เออต้นนั้นเขาบักยาว
เจ้ากิน
นี่ต้นนั้นเนาะเจ้าทิน
เออเข้ายาวที่สุด
เขาเขาหักล่ะต้นนั้นตัวตัว
ไอพี่น้องตัวดำๆนิดนึงนะ
เออนั่นตัวผู้ตัวนั้นเจ้าทินเนี่ยเขาจนหักเลย
โอ้นั่นว่า
ตัวดำๆตัวนี้เนาะเข้ายาว้ที่สุดงาม
โอ เขามันงามกว่าตัวนี้เลย
เฮ้ยมันคันเห็นเหรอ เห็นบ่มันคันนั่นน่ะ
เอาตัวห้องใช่ไหมห้องมันมาห้างนี่
<laughs>
ยางพาราอยู่แต่ว่ามันเป็น
แต่นี่ก็เป็นอันสวนยางเนาะ
กว้างแหละ
เป็นของที่เดียวของอันสถานที่ท่องเที่ยวแหละเพราะว่าเจ้าของเพิ่นซื้อเอาหมดแล้วเนาะ สวนยาง ยางพาราพี่น้อง แล้วป้ามามา อันนี้เราจะไปอัน เบิ่งเนาะว่าทางนี้ให้มันมันมันไปซอดใส่มันไปลงใส่นะ น่าจะอันไปลงบนที่ว่าป้ายเขาเจ้าอันแนะนำทางเมื่อกี้หั้นนะมันมีสามป้ายหั้น
อันนี้คือต้นไม้ฮก
ที่เป็นตัวนี้ที่เป็นไหมกิมซุงเนาะ
จนไม่หกว่ะจัง
มาจากญี่ปุ่นล่ะ
ไม่งามอ่ะ
ไหมเกาหลีเนี่ยไหมกิมซุงเอออย่าง
เกาหลีอ่ะ กิมกิมซุง
อืม อันนี้มันโนโนคม
นี่มัน
กิมซุง
อ้าวมีทางนี้เมียวะ
เดี๋ยวทางนี้
<laughs>
ทางเขาผจญภัยปลาหนอคมตัวนี้นะพี่น้องเนาะ
ทางยางไปจุดส้ม
ย่างไปจุดชมวิวเอาไปบอกไป
บ่บ่ได้
อ๋อมักตัวนี้เลย
มันสุกไอ้ไหม
เออ นี่
นะ
ทางเข้า
ทางนี้เมีย
ผจญภัย
ทางนี้เมีย
ทางนี้เมียเบิ่งแต่ปืนนั่นแหล้วเลยเนาะ
ทางนี้เมีย <laughs>
โอ้มีทางนี้เมียพร้อมไม่ได้ โอ้มัก
เย็นเย็นสดชื่นดีเนาะพี่น้อง
มาก็นี่ช่วงมักมักหอย
ฮะ
มักน้อยมักน้อยปลา
อืม ธรรมชาติดีเด้ อ๋ออันนี้จนยังเกาะเนี่ย
ซุ่มไว้อันไหนว่า
ชุ่มไม้งามแท้
ได้อันนี้
นะ
ไม่
ไม้หลายเรื่องเนาะ
อ้าม คักอยู่แต่ว่ามันบ่คักดีอยู่ไกลทางพุ่นเนาะ อยู่ไกลทางนิดนึงเนาะ
ต้นเกี่ยวกับเนี่ย
ตัวนี้มันจุดเริ่มต้นที่ว่าขึ้นมาขี่สลิงเนาะเดี๋ยวผมน้องบอก
นี่จุดเริ่มต้น
บน
โอ
ที่ขี่สลิงพี่น้องเนาะ
สูงๆตัวนี้นะ
้จุดเริ่มต้นที่ขี่
จะขี่ไปเอาบอลที่เราลงไปขี่เอาบนที่ขี่
ที่ลงไปลงบนอัน ที่ว่า ติ้งผาทุกคนไตขั้วเมื่อกี้เนาะขั้ว
ขี่สลิง
นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่
อูนะ จะลงบน
นะ
ขี่
ห้างเนาะ
นะสะพาน
สะพาน
ช่วงแหงบ่ไหวจิ้งยิ่งขี่บ่ได้ช่วงแหง
แล้วลงไปที่ อ๋อสะพานครับ
ไม่เป็นเอา หน่อไม้
เนี่ยเหมือน
เป็นบ่อนอนุรักษ์เนาะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสวนอนุรักษ์ แม่นแล้วลงมาบ่อนที่ว่าเราขึ้นเมื่อกี้อะเนาะ
เอาบ่มาได้กี่เรื่องนี่เนาะ
แม่นเลย
อ๋อ
จักหน่อยออกไปทางอัน น้ำตกหั่นออกไปเรือปลาไปเบิ่งปลาธรรมชาติ เออ ไปเบิ่งปลาธรรมชาติแล้วก็จึงขึ้นเนาะ
เด้พี่น้องน้องปลา อันนี้เป็นบ่อนอันโซนให้พ่อแม่ อ่า ที่ว่ามาเฝ้าลูกเฝ้าหลานหรือว่าเป็นแบบครอบมาครอบครัวเนาะจะนั่ง ชมวิวอยู่นี่เนาะ เอ่อของภูเพชรภูคำนี่เท่าที่รู้มาแม่นติ้งรู้มาแม่นว่า เป็น เอ่อพี่น้องทางฝั่งไทยเราเนาะมาออกแบบเนาะมาออกแบบให้ อันนี้เป็นน้ำตกตาดภูเพชรภูคำแล้วก็ บ่อนนี้จะเป็นอันบ่อน ลุ่มสุดๆเนาะอยู่ลุ่มพู้น ตัวนี้แม่นบ่อนตกเป็ดติ้งจะพาทุกคนไปเบิ่ง ตัวนี้จะเป็นสระ สระลอยน้ำเนาะแต่ว่ามันเก่าแล้วเขาเจ้า
เรือปลา
อ่า
ปลานี่
เขาเจ้าอั่นบ่เอาน้ำใส่แล้วเนาะอันนี้แม่นน้ำเก่า เรือนี่
ปลาที่ตาย
น่าจะแม่นเรือโข เด้พี่น้อง ขัวบ่อนเราข้ามไปเบิ่งอันเอ่อสัตว์เมื่อกี้เนาะ
นี่ดับตกทานไปนั่นแหละ
อืม อันนี้ก็เป็นน้ำตกตาด ที่ว่าขี่สไปมาเมื่อกี้
เอาหนัก แน่เนาะ
อ้าว ถ้าเกิดได้ปะเกิดนี่เบิ่ง
เกิด
ได้ได้ปลา
ได้มา
นี่เป็นน้องเนาะ เราจะเอา
โอ้ยายกันเลย
อาหารปลา อาหารปลานี่ไปเกลือปลา วิวงามพี่น้อง เป็นตาอยากโดดลงน้ำลิ้นเด้ บ่เห็นขึ้นจักโตเถื่อ
เบิดเลยที่
โอ้มีอยู่มีอยู่
เกลืออยู่พี่บ่
มันนั่นนี่เลย
อันนี้กับบ่อนให้อัน
อ่า
ถ้าเด็กน้อยเนาะขึ้นแล้วก็โดดลงน้ำนี่เนาะบ่อนลิ้น เด้พี่น้อง
ตาย
ตัวนั้นจะเป็นอ่า อ่ามีเหือเนาะมีเหือให้ขี่ตัวนี้เราบ่ได้เช่าเพราะว่าเราเข้ามานี่เราจะเสียค่าเข้าหั้นน่ะมันจะมีปีเนาะคนหนึ่งสาวพันเฉพาะค่าเข้ามาเที่ยวเนาะส่วนอาหารการกินแม่น อ่าแล้วแต่เราเนาะราคามันก็ต่างกัน งามงามพี่น้อง สระสระเก่านี่เขาเจ้ายังบ่เปลี่ยนน้ำเทื่อตัวนี้เนาะเพราะว่าเข้าหนาวแล้วเขาเจ้าบ่อั่นใส่แล้วก็จะเป็นยามร้อนแล้วจึงเปลี่ยนน้ำเนาะ พี่น้อง ตอนนั้นติ้งมาแม่นมานำอันเอื้อยกับอายเนาะแล้วก็เอาหลานมาลิ้นนำหั้นน่ะ เมื่อยแฮงเอาหลานมาน่ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้อันนั้นเลยบ่ได้นั่งอยู่บ่อนเก่าน่ะหลานดื้อแฮง พาให้ขี่เหือแหละเบิ่งขี่เหือเลาะตากแดดเด้อติ้งเคยมาเนาะเรื่องอ่าถ่ายคลิปติ้งจะเอาอันรูปขึ้นให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามาตอนนั้นแม่นตอนนี้กับมันก็จะแตกต่างกันมาตอนนั้นแม่น อยู่บ่อนนี้เนาะ ร้านเขาเจ้าจะบ่ตั้งอยู่เทิงเนาะจะตั้งอยู่อ่าบ่อนนี้เลยพี่น้อง นี่เขาเจ้าย้ายขึ้นมาเทิง
โอ้ปลา
อาจจะแม่นตอนชนแล้วน้ำท่วมบ่พี่น้องเพราะว่า น้ำขึ้นหลายเนี่ยน้ำตัวนี้เนาะน้ำมันมาหลายแล้วก็เฮ็ดให้ท่วม ได้เหือ ที่ได้ ไอ้เกิดแถวนี้บ่มีหลายอะป่ะ
มีอันนี้ คืออันจีนเขามากันลง
อืม
บางทีเราบ่ได้ตกแล้วตกน้ำ
ตัวนี้มันเป็นอัน <laughs> คล้ายคือขั่วเนาะที่ว่าเราโยมๆแล้วเราไกวได้หั้นนะพี่น้อง เป็นแบบอันสายโซ่หั้นนี่เนาะ อันนี้กำลังสร้างใหม่ หมดแล้วพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะได้กายไปกายมาว่าเส้นทางผ่านอันไปเวียงจันทน์บ่ขี่รถเนาะผ่านไปเวียงจันทน์มาหลวงน้ำทาระหว่างบ้านผากับบ่อแก้วเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟเนาะ <laughs> ปลาสุภาพ
ปลาข่าบ่มีหวะ
ปลาคาปลาคาปลาคามีโอปลาคานะ น่าจะเป็นตัวน่าฮักน่าฮักอันเราบ่จะเอาเป็นปลาคา <laughs> เด้ตัวนี้เด้น่าฮัก <laughs> ตัวลายออนแอนนี่ <laughs> โอ้ยตัวนี้ใหญ่ที่สุดเนาะ
ตัวไหนนะครับ อันนี้วะ ลายอ่อนแอน ตัวตัวมีคนหลาย
เออ
คนอะไรนะ
โอ้ตัวนี้งามเลยเนาะสีนี่
อืม
เหมาะที่มา
สีเหลือง
งาม
ครบทุกโซนเนาะไปทางมาแล้วก็
ครบ
อ่าสัตว์ป่าเนาะที่เราไปเบิ่งมาแล้วก็บนสุดท้ายก็คือป่า นี่ก็เป็นรูปปั้นที่เป็นปั้นเองเนาะพี่น้อง เป็นแบบธรรมชาติที่สุดที่สุดแหละ โซนขึ้นมานี่จะเป็นโซนเอ่อเบิ่งสวนมากไม้เนาะแล้วก็ไปทางลมนี่จะเป็นอันบอนเขาเจ้าปลูกอัน ปลูกดอกไม้ มาพี่น้องเนาะ อ๋อก็จะประมาณนี้เนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าอันภูเพชรภูคำเนาะ ขึ้นอยู่กับอันแข้งรอมทาตัวนี้ก็เป็นเส้นทางเข้าไปเมื่อกี้เนาะส่วนที่โตเฮียนอันนั้นเป็นขั้วที่ติ้งพาทุกคนเที่ยวเนาะส่วนเส้นทางอันคร่าวๆบ่ทันแม่นบ่อนเฮาไปอันอ่าห้าอันไปเบิ่งอันตัวมาแล้วก็ไปเบิ่งอันสัตว์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนอันให้อัน กินกาแฟเนาะแล้วก็บ่อนหั้นจะเป็นบ่อนติ้งเปิดคลิปทำอิฐเนาะชมวิว วิวงามพี่น้องส่วนเทิงๆนั้นจะเป็นป่าสงวนเนาะป่าสงวนทั้งหมดนี่ก็เส้นทางเป็นมื้อหนึ่งจักหน่อยเราก็จะกลับทางนี้เนาะเมือเฮือนเนาะเมือในโตแคมป์น้ำทาเนาะพี่น้องเนาะเอาโอกาสหน้าก็ค่อยมาอันพาพี่น้องมาเที่ยวชมอีกแบบสมอกสมใจเนาะสุดนี้เราก็มาก็แบบบังเอิญเด้อีกอย่างก็ไฟโทรศัพท์ก็บ่เพียงพอเนาะพี่น้อง <laughs> ความจำก็บ่เพียงพอ เอาไปก่อนเด้อ